แม่ค้ามาตัดกิ่งทองหลาง กิ่งใหญ่ๆ ไซส์รุ่นกำไม่มิดประมาณขาคนเนี่ยเพื่อน แม่ค้าจะกำให้ดูนะ เห็นมือแม่ค้าไหม อันนี้กำไม่มิดเลยนะคะ อันนี้ก็ยิ่งใหญ่มากเนี่ยเห็นไหมกำไม่มิดเลย ถ้ารุ่นนี้จัดส่งนี่น้ำหนักเยอะมาก ตัดมา แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ยังพอส่งไหวค่ะเพื่อน อันนี้เล็กกว่า เห็นไหมยังพอส่งไหว ส่งให้ได้ ถ้ารุ่นนี้กำมิดนั้นเพื่อน เอาดูมือแม่ค้านะ เห็นไหมนี่ส่งได้นะคะ รุ่นนี้พอทำเนา ส่งได้เห็นไหม แต่ถ้ารุ่นนี้ไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะ นี่นะกำไม่มิด ถ้ารุ่นใหญ่ไซส์บิ๊กบึ้มนี้ ไซส์บิ๊กบึ้มนี้ เพื่อนๆนัดรับที่บ้านได้นะ ไซส์บิ๊กบึ้มนั้นยังไม่ตัด มาดูบิ๊กบึ้มนี้นะคะ นี่ก็ยังไม่ตัด ใครที่สามารถมารับที่บ้านได้นะ แม่ค้าจะคัดใหญ่ๆแบบร้องโอกกันเลย ราคาไม่ขึ้นนะ ราคาไม่เพิ่มนะ ไซส์อย่างนี้เลยอะร้องโอกกันเลย แขนแม่ค้าเนี่ย แขนแม่ค้าเล็กเกินว่ะ นี่นะ แต่ถ้ารุ่นนี้ไม่ไหวใหญ่ไป <laughs> ทักมานะ เดี๋ยวคัดกิ่งให้ใครจะนัดรับที่บ้าน เดี๋ยวจะจัดส่งกิ่งใหญ่ไซส์บิ๊กบึ้ม ทองหลางน้ำ จะเอาไซส์นี้ให้ลูกค้าทักมาได้เลย ขอบคุณค่ะ